ไก่บ้านครับ สวัสดียามเย็นครับผมแม่โขงออนทัวร์พามาเที่ยวตลาดแลงที่อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมมาหาแนวกินแลงพี่น้อง เห็ดเพาะ หน่อไม้ไผ่ป่าครับ เป็นกองเลยครับ สามโมงเย็นครับอาหารธรรมชาติของชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม โซนขายอาหารป่าอยู่ทางนั้นพี่น้องไปเบิ่งกัน โอ้พี่น้องมีทั้งโดนัททั้ง เห็ดเพาะลูกฮวกร้านนี้พี่น้องเลย เห็ดเพาะโลละร้อยห้าสิบบาทครับ เห็ดเพาะหนังพี่น้อง ลูกฮวกครับ แล้วก็มีแมงแคงน้อยแล้วก็มีเห็ดเพืองครับพี่น้องร้านนี้นะ เห็ดเพาะเพิ่งขายอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับที่ตลาดนาแก อำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ ผักหวานป่าเห็ดขาว
จ้ะหวานนะครับ
นางแมงแคงพี่น้องนี่นะ
จะมาฮอด
นางแมงแคง
มันแข็งน้อยก็มีเด้อ
ครับเห็ดบดงามๆมันขายจะได้ครับแม่ค้าสิ
อันนั้นจานละสี่สิบบาทจ้ะ
สี่สิบบาทเอาจานหนึ่งครับ
จ้า
ผักหวานนี่ครับ
จ้าคือกันนายจ้ะสี่สิบบาทคือกัน
อ๋อเอาสองจานเลยครับ
จ้า
เอาอย่างละจานครับเห็ดบดครับ
จ้าจานเนาะ
เห็ดขาวครับผักหวานป่า
จ้าจ้าเพราะว่านะก็มาฮอด
ครับ
เฮ็ดเพาะเบาบ่
ยังบ่เอาครับ
จ้า
มีเงินครับ
จ้า
จานละสี่สิบบาทพี่น้อง ช่วงนี้เห็ดละโงกยังบ่ค่อยมีเนาะ
หากก็ได้เมื่อวานนี้กระถุงนึง
อ๋อครับผม
ความจะเริ่มออกมา
นี่คือบรรยากาศยามแลงที่ตลาดแลงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับอาหารพื้นบ้านอาหารธรรมชาติของชาวอำเภอนาแกพี่น้อง เห็ดขอนขาว แมงแคงคอครับนางมันครับพี่น้อง เพิ่งขายกองละหนึ่งร้อยบาทครับ แมงจิโร่ครับ อันนี้แม่นแมงแคงหอมพี่น้อง
ยันนั่นฝันตรวจนะนะเด็ก
ข้าวโพดสุกครับต้มสุก ข้าวโพดต้มสุกพี่น้อง แม่ค้าครับวันนี้ขายยังไงครับแม่ค้านี่ ยี่สิบบาทเนาะ เอาอันหนึ่งครับ
ขอบคุณนะคะ
ข้าวโพดต้มสุกยี่สิบบาทพี่น้อง แมงแคงนี่ร้อยหนึ่งบ่ครับ
แพงร้อย
อ๋อครับ อันนี้ข้าวต้มบ่ครับอันนี้มีอย่างกันนี่
ข้าวต้มค่ะชิ้นละ
ข้าวต้มมัสลีเนาะชิ้นละห้าบาท
จ้า
ครับ
ค่ะ
อันนี้แมงแคงอย่างครับอันนี้นะนี่
แมงแคงข้าวสารจ้ะ
แมงแคงข้าวสารเนาะมันจะหอมๆเนาะไอ้เนาะกลิ่นหอมพี่น้อง แมงแคงข้าวสารนางแมงแคงคอครับ บรรยากาศพี่น้องช่วงนี้ราคาเห็ดเพาะก็อยู่ที่ประมาณโลละร้อยห้าสิบบาทครับที่ตลาดอำเภอนาแก่ครับพี่น้องของขายประมาณนี้ครับ นี่คือสุดยอดบรรยากาศอีกตลาดหนึ่งที่มีอาหารธรรมชาติขายหลายครับพี่น้อง อันนี้มีทั้งเห็ดยูคาและก็แมงกิโล ถาดละห้าสิบบาทครับ
ครูนะสอนแบบนั้นแหละสอนให้เล่ลิ้นเนี่ยนั่นแหละ
ห้าสิบบาทพี่น้อง อันนี้แม่นแตงไทยครับพี่น้อง แม่ค้าแตงไทยนี่ขายยังไงครับ
ตัดได้เลยค่ะ
เอายี่สิบบาทเอาหน่วยหนึ่งครับ แตงไทย เผือกมากพี่น้องร้านนี้ขนาดนี้เก้าบาท นะครับเงินครับ แตงไทยครับกินแล้วเย็นดีสดชื่นครับ แซ่บเย็นแล้วกินนะพี่น้องตรงนี้ก็จะเป็นอาหาร สไตล์พวกเห็ดขาวแล้วก็ผักหวานป่าที่ตลาดนาแกพี่น้องส่วนเห็ดปวกเห็ดละโงกมาพอนี้บดถึกมือมันพี่น้อง
ได้เอายังมาคุณป้าเลือกเอาเลยจ้า
ครับ
จ้า จะหักมาค่ะร้อยเดียวค่ะ
แต่ละร้อยบาทครับ
จ้าสดๆเลย
สด
จ้าเด้อคุณป้าเด้อเดี๋ยว
ๆงามขนาดพี่น้องอันนี้เอาไปทอดกินคั่วกินเนาะครับเนาะ
จ้าเดี๋ยวทอดอันนี้ให้ก่อน
อ๋อครับผม
สดๆเลยเลยอยู่เด้อ เลือกเอาเลยอันนั้นร้อย
เห็ดเพืองผักติ้วพี่น้อง ยายไปเสร็จแล้วครับยายนะแม่เจ้านะ
ยายกลับบ้านแล้ว
อ๋อกลับบ้านเนาะ
ร้อยเดียวหาก็ได้ตัวนี้อยู่ละ
ลูกฮวกพี่น้อง บรรยากาศครับพี่น้องนี่คือ ตลาดที่มีอาหารสดอาหารแซ่บขายหลายครับ กระปุ้นแล้วก็มีลูกจากเห็ด อาหารเห็ดของหวานนะครับพี่น้องร้านนี้นะถ้ามะกล้วยมะพร้าวพี่น้องร้านอาหารนะ <laughs> เห็ดพี่น้องร้านนี้ ผักหวานป่าครับ สดๆเลยพี่น้องเอ มาเป็นกองเลยครับ กล้วยซุกพี่น้อง กล้วยน้ำว้ากล้วยอ่องนะพี่น้อง น้ำ ยานางครับอันนี้แล้วก็พวกเห็ดหูหนูเครื่องแกงเห็ดครับ มักบวบพี่น้องนั้นนี่ แตงโมยี่สิบห้าบาทต่อลูกครับแล้วก็มีผักสะแงงผักสะแงง อู้พี่น้องล่างนี่ครับหอยครับ หอยปังนั่นนกเป็นใหญ่ไหม ฤดูการกินหอยนาครับช่วงนี้ครับต้มจ้ำเจียว แซ่บพี่น้อง เจียวส้มเจียวมะขามหรือว่าเจียวปลาแดกก็คักเลยพี่น้องเอ้ย หอยนั้นมันเป็นใหญ่ครับ เห็ดหูหนูครับ ผักคะ ข่าตะไคร้แล้วก็มีมะเขือพวงแล้วก็มีทีเด็ดพี่น้อง หวายธรรมชาติครับหวายป่าธรรมชาติเลยนี่ครับพี่น้อง แกงกินคมขนาดนี้พี่น้องครับใครมากินคมก็ซื้อไปกินได้ครับพี่น้องหวายนะ ครับบรรยากาศครับ อันนี้จะเป็นโซนขายผักสดพี่น้องทางซ้ายมือนะ แตงกวาสิบบาท เห็ดยูคาต้มสุกแล้วครับพี่น้องแล้วก็เห็ดพ่อหนังเพิ่นขายอยู่ที่โลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแล้วก็มี แมงแคงหอมแมงแคงข้าวสารครับกองละ จานละยี่สิบบาทพี่น้องเอย หน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้อง แล้วก็มีหน่อไม้กิมซุงหน่อบักใหญ่ครับนี่ครับ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงฤดูการกินเห็ดและก็หน่อไม้ครับพี่น้อง เริ่มป่งออกหลายได้ครับ ดอกกระเจียว สิบบาทพี่น้อง
สิบบาทจ้า
ครับ เห็ดเพาะพี่น้องเอ้ย
ร้อยห้าสิบจ้า
อ๋อ
โล
โลละห้าสิบบาทเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเขาอยากไปชมปลาน้ำโขงพี่น้องข้างในนะ ปลาน้ำโขงปลาน้ำสงครามปลาน้ำก่ำเพิ่นขายตลาดพี่น้อง ผักโขมครับร้านนี้ อันนี้จะเป็นบรรยากาศด้านในของตลาดครับพี่น้องพวกปลาทูแล้วก็มีพวกอาหารกินซุกพวกมกกันนะครับ จะเป็นมกหน่อไม้ครับพี่น้องร้านนี้นะนี่ มกหน่อไม้มกไข่ปลาครับ หน่อไม้ต้มพี่น้อง หมักตองครับแล้วก็มีมะระครับ มะเขือสิบบาทพี่น้องเลยมะแตงก็สิบบาทร้านนี้นะ ไก่สดครับร้านนี้ครับตีนไก่ตับไก่ไตไก่พี่น้อง วันนี้ของปลาอาหารธรรมชาติ บ่ค่อยหลายพี่น้องราคามีกะทิร้านนี้พี่น้องเลย มีกะทิอาหารชาวอำเภอนาแกครับของหวานก็มีครับพี่น้อง แนวไข่ร้อนนะ ผักสดครับ
อีตูนะ
ผักอีตู ใบชะพูใบอีเลิศพี่น้องเลย อันนี้ ดอกข่าเนาะครับเนาะอันนี้เนาะ
จ้าดอก
ดอกข่าลูกหัวพี่น้องเลย
หัวซ้อน
เฮ็ดบ่มีเนาะครับมื้อนี้เนาะ อ๋อหมดสุดมันเนาะหมดช่วงมันเนาะ ครับ พริกสดครับแล้วก็มีพวก มันโลละสี่สิบบาทเผือกหกสิบบาทต่อโลครับ ที่เราเดินทางกลับเมื่อวานพี่น้องครับแนวกินแรงก็ได้ประมาณนี้แหละครับได้เฮ็ดกับผักหวานป่าอาหารธรรมชาติของชาวอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ มาบ่ถึกมือเฮ็ดออกพี่น้องเอ้ย จะเรียกว่าจะมาซื้อเห็ดปวกมาแกงกินนะ นี่คือบรรยากาศยามเย็นครับที่ตลาดแลงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ มักแต่นี่แหละครับพี่น้อง เห็ดขาวครับผักหวานป่าสดๆเลยครับคักขนาดพี่น้องเอ้ย
อ้าวชมเลยค่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ของสวยๆ
อากาศร้อนเอาอีกบ่กี่มื้อหน้าจะมีเห็ดมาขายอีกครับเพราะว่าช่วงนี้เห็ดละโงกกำลังจะออกที่เทือกเขาภูพานน้อยครับ บรรยากาศครับพี่น้องในการมาหากินอาหารแลง ที่อำเภอนาแกครับ บรรยากาศครับ เห็ดเพาะโลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับที่อำเภอนาแกครับ ช่วงนี้ผลไม้ก็มีเยอะครับที่ตลาดครับไม่ว่าจะเป็นทุเรียน หมากองุ่นหมากเงาะโรงเรียนโลละหกสิบบาทครับพี่น้อง ร้านขายผลไม้ก็จะอยู่ข้างหน้าของตลาดครับพี่น้อง มีทั้งหมากเขียบหมากไฟอะโวคาโดครับ ร้านนี้นะนี่ มังคุดครับ มังคุดเป็นขายโลละห้าสิบบาท แกงเห็ดขาวใส่ผักหวานป่าพี่น้องครับอาหารแลงของวันนี้ที่ตลาดแลงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมครับ